สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มสุขเอื้อนะคะ วันนี้เอื้อจะมารับบทเป็นช่างประปา1วันค่ะ เนื่องจากตอนนี้ท่อประปาที่บ้านแตกนะคะ เอื้อก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเอื้อลองมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการซ่อมท่อแบบง่ายๆสไตล์เอื้อเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงแล้วอาจจะอยู่ตัวคนเดียวด้วยนะ การที่จะให้ช่างมาซ่อมที่บ้านเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็บางทีต่อให้มีช่างที่ไว้ใจหาช่างได้ เราก็ไม่รู้ว่าช่างจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมแล้วตอนนี้รู้สึกว่าช่างจะค่อนข้างหายากด้วยหลายๆบ้านก็อยากจะให้ช่างไปซ่อม แต่ว่าช่างซ่อมก็อาจจะมีน้อยลงนะ บางทีช่างก็เล่นตัวด้วยเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าหากว่าเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยตัวเองได้เนี่ย เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ไว แล้วก็ประหยัดตังค์แล้วก็ save เรื่องความปลอดภัยความสบายใจของเราได้ด้วยนะคะ
ก่อนที่เราจะ ซ่อมท่อน้ำเราก็ต้องปิดตัววาล์วน้ำซะก่อน ตัววาล์วน้ำที่จะเข้าไปที่ ตัวท่อจ่ายน้ำที่มันรั่วหรือซึมแตกของเรานะคะ ตัวนี้ ทีนี้เราก็ดำเนินการซ่อมท่อของเราได้เลย
เดี๋ยวเอื้อจะพามาดูตัวท่อน้ำที่บ้านเอื้อตอนนี้นะคะ ว่ามันมีความผิดปกติหรือว่ารั่วซึมยังไงบ้างนะคะ ตัวท่อน้ำตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเก่ามากๆแล้วนะคะ ก็ไม่แปลกที่มันจะมีปัญหาขึ้นมาเนาะ จะเห็นว่ามีรอยซ่อมเดิมบางส่วนที่พ่อได้ซ่อมเอาไว้แล้วด้วยนะ สภาพดินตรงนี้ก็คือเป็นผลจากการที่ท่อน้ำมันแตกเนาะ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยมันก็พุ่งออกมานะคะ แล้วก็มาดันดินทำให้แบบเป็นรูแล้วก็แฉะมากๆเลยบริเวณนี้นะ แต่ว่าสภาพตัวนี้ที่เห็นอยู่ปัจจุบันคือเอื้อไปปิดวาล์วน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันดันออกมาเยอะมาก เนี่ยนะคะที่เห็นในคลิปคือเอื้อก็จับตัวท่อนะคะ ที่ส่วนที่มันแตกมันก็ยังมีน้ำซึมๆออกมาให้เห็นอยู่เลยนะคะ เอื้อจะใช้เลื่อยตัดเหล็ก ข้อต่อตรงตามขนาดของท่อเรา กาวท่อน้ำ แล้วก็พวกเศษผ้าขี้ริ้วที่ซับน้ำดีๆหน่อยค่ะ อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือซ่อมท่อประปาด้วยตัวเองกันเลย หลังจากที่เราปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อยตัวท่อบริเวณที่เขามีรอยแตกหรือรั่วซึม ให้เขาขาดออกจากกันไปเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมถึงมีน้ำพุ่งออกมาในขณะที่เราเลื่อยตัวท่อ เพราะว่ายังไงมันก็ยังจะเหลือน้ำที่ค้างอยู่ในตัวทางเดินของท่ออยู่นะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นว่าใกล้ๆกับรอยที่เรากำลังซ่อมอยู่ตอนนี้มันจะมีรอยเหมือนการพันด้วยตัวเส้นยางรถอยู่ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีซ่อมง่ายๆวิธีหนึ่งนะที่พ่อเอื้อเคยสอน แล้วตัวนี้ก็คือพ่อเอื้อก็ซ่อมเอาไว้นะ แต่เอื้อคิดว่าการซ่อมแบบนี้ถ้ายางมันเปื่อยบางทีมันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของการซ่อมของเราในวันนี้เนาะ หลังจากที่เราตัดท่อให้ขาดออกจากกันแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องเช็ดท่อให้แห้งที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ ทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องปล่อยให้น้ำที่ค้างอยู่ตรงทางเดินท่อเนี่ยเขาออกมาให้หมดก่อนนะคะ แล้วถึงจะสามารถเช็ดให้แห้งได้ เพราะไม่อย่างนั้นน้ำที่ไหลออกมาตลอดเราก็ไม่สามารถที่จะเช็ดให้แห้งได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเอื้อก็จะทากาวท่อน้ำที่วงนอกของท่อแล้วก็ตัววงในด้านในของตัวข้อต่อตรงของเรานะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้มือแบบที่เอื้อทำอยู่ตอนนี้ก็จะใช้เป็นพวกคอตตอนบัดก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเอื้อก็จะถนัดใช้มือแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ทำแบบนี้จนชินแล้วนะ ด้วยความรีบของเอื้อนะคะ ท่ออาจจะยังไม่แห้งสนิทมีน้ำซึมๆออกมาบ้าง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากซ่อมแล้วจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะคะ ทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาท่อแล้วก็ข้อต่อตรงประกอบเข้ากันแบบที่เห็นในคลิปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดวาล์วน้ำแล้วก็ทดลองใช้งานกันเลยนะคะ
เราซ่อมท่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองเปิดน้ำของเราดูว่าจะยังมีรั่วซึมอยู่อีกหรือเปล่านะคะ เราก็จะเปิดตัวนี้ <coughs> เปิดยากจริง
ถ้าเราเปิดวาล์วน้ำแล้วก็เปิดก๊อกน้ำนะคะ ตัวมิเตอร์ก็จะหมุนแบบที่เห็นในคลิปแบบนี้เลยนะคะ เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีรั่วซึมนะคะ แต่เดี๋ยวเอื้อจะทดลองใช้งานประมาณ1เดือน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีว่าจะยังใช้งานได้เป็นปกติหรือเปล่านะคะ1เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยเอื้อใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนจริงๆในการรอดูผล ผลที่ได้ก็คือใช้งานได้เป็นปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถือว่าการรับบทช่างประปาของเอื้อในครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงลงด้วยดี แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากการชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการที่เอื้อเอามาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้ จริงๆหลายๆคนก็อาจจะมีเทคนิควิธีการแตกต่างกันออกไปนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นวิธีที่เอื้อ
ศึกษาแล้วก็ครูพักลักจำมาจากพ่อนะ ถ้าหากว่าใครมีวิธีการอื่นๆที่น่าสนใจก็อย่าลืมเอามาแบ่งปันกันไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของทางช่องฟาร์มสุขเอื้อนะสำหรับเพื่อนๆที่ชมผ่านเพจ Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเอื้อด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณมากค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ